กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแฟนช่องยายน้อยพารวย มื้อนี้ก็มาอยู่ หม่องใดน้อมากับเพิ่น ยายน้อยหัวก็เคยมาเทื่อแรก เพิ่นว่าเลขเพิ่นเข้า เพิ่นพายายน้อยมาตามทำข่าวตั้งกล้องก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เด้อค่ะ เพิ่นว่าเลขเข้าดี กันเด้อกันเด้อไปตั้งกล้องก่อนพี่น้อง นี่ นี่นี่นี่ภูมิเจ้าที่เพิ่นว่าเลขเข้าดีเด้อพี่น้อง จักชื่อว่าจังไดล่ะ เดี๋ยวไปฟังนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ FC ยายน้อยทั้งหลาย ออกตะลุยโค้งสุดท้าย ออกตะลุยโค้งสุดท้าย ให้ FC ทั้งหลายได้มีตัวเลขหลายตัวไปลุ้นเนาะค่ะ ทำการบ้านเด้อ FC ทั้งหลาย เลขสำนักใด มันชนกันยายน้อยเดี๋ยวยายน้อยสิไปสรุป สิบอกเคล็ดลับ ว่าเฮ็ดจังใดเฮาจังสิซื้อหวยถูก ทำยังไงเราถึงจะคัดตัวเลขเด่นๆ จับตัวเลขใดมาซื้อเด้อ ให้ดูไปก่อนทำการบ้านไว้จดไว้เด้อค่ะ เออค่ะ ไป ไป เพิ่นซื้อหยังก็ยังบ่รู้อยู่ ไปฟังนำกันกับเพิ่นเลย
ปากกาแดงเขียนเนี่ยจางเอ้ยยังเห็นตัวใหญ่
ปากกาแดง
เฮ็ดคือปูจันท่าอะไร
นี่นี่นี่เดี๋ยวเอาให้
38เขียนตัวน้อยหน่อย
นะนี่ค่ะ ลุงน้อยปากกาแดงให้
โอ้
ปากกาแดงให้อาจารย์ โอ้เดี๋ยวจะมาถวาย
เรื่องของสมุดผม
ให้ละหมดนี่
พระอาจารย์เพิ่นชื่อหยังดัน
ปู่หนองหลัก
ปู่หนองหลักเนาะ
นี่แหละผู้หนึ่ง
แม่นบ่ปู่หนองหลักเนาะ
สองสามสำนักนี่ไปผิดกันบ่หลายตัวเด้
แม่นบ่คะ
ผิดกันแน่นอน ครับกราบนมัสการ ปู่หนองหลักครับ เอามื้อนี้
ปู่หนองหลักเด้อค่ะ
ครับเฮาเข้ามา เบิ่งโค้งสุดท้ายแนวทางของปู่หนองหลัก ฟ้าวฟ้าวเพิ่นสิไปบวช
บวชนาค
ไปบวชนาค เขามารับปู่ไว้ครับให้พี่ให้น้องเฮา เพิ่นก็เสียสละนี่ล่ะให้พี่ให้น้องเฮาได้เห็นได้เบิ่ง เป็นแนวทาง ตัวเลขแนวทางของปู่หนองหลักงวดนี้ สิมาตัวใดครับเบิ่งเลยครับพี่น้องครับ
ชุดสรุปเป็นชุดสรุป
สรุปไปเลยครับอาจารย์
ชุดสรุป
ครับ
เดี๋ยวสิซื้อสมุดสิซื้อปากกามาถวายเด้อเจ้าค่ะ
งวดก่อนมันลดข้อสวยๆนี่มัน
อืม
8595
ครับ
งวดบนมัน
อืม
บนติด
วันนี้จะให้สุย
1กับ4บน ถ้าผู้ใดมีรักก็เอามาใส่ได้ถ้าว่าตัวนี้มันบ่มานำกัน แต่มัน
อ๋อ
ถ้าเป็นหลักหน่วยหลักสิบนี่แหละ บน7 1 4
อ๋อ714
7 1 3
713
2 9 6นี่บน เน้นตัวนี้
ครับ
เลขล่างติด ล่าง ติดล่าง9กับ2
ครับเป็นเลขติดล่าง
เอา <coughs> 2กับ3มาใส่
ค่ะเอาสองกับสามมาใส่
มันจะ
สอง
งวดก่อนเอา
สองสอง
งวดก่อนมัน5กับ2เอา8กับ9มาใส่มันสวย
ค่ะ
วันนี้ตัวนี้ยังบ่รุดถ้าผู้ใดว่า มีตัวใส่ก็เอาใส่เลยตัวนี้
เก้ากับหนึ่ง
เก้ากับสองนี่
สองบ่หันนะ
9 กับ 2
มานำกันได้อยู่แม่นปะคะ
9กับ 2
อืมโอ้สองครับ
อ่า เก้ากับสองมาด้วยกันได้ไหมคะ
เพราะว่ามันสูตรตัวหนึ่งมัน9กับ2ตัวหนึ่งมัน2กับ3 มันเลย
สองสามถือใจเลยค่ะ
อืม อืม
สองสามถือใจเลยค่ะ
ว่า
พระอาจารย์
สูตรหนึ่งมัน9สูตรหนึ่งมันมา9กับ2
เก้า เก้าสามก็ถือใจอีก
เน้น2 2
อ้าว
อ่าไม่เรียกเป่าครับ
คือว่าเน้นสองสามนะบัดนี้
มีเรียกเป่า ครับ ครับเรียกอันนี้ของปู่หนองหลักครับเรียกเป่า
ปู่น้องหลัก
เน้นสองสอง
เน้น2 2ตัว
เลขเป็นเลขรางสองสองมีสองสองเก้าสองเก้าสาม สองสาม
แต่เลขติดมันติด9กับ2
คือติดเก้ากับสองสองตัวเท่านี้พี่น้องเด้อ
งวดก่อนมัน
ติดเก้ากับสอง
5กับ2มัน 8กับ9
ครับ มันก็มาติดสุงวด
เอา5กับ2มาใส่มันเลยสวย
แต่ว่าอาจารย์จับครูสุยจับครูบ่ถือแต่ว่าเลขติดอาจารย์ เข้าสุงวดครับปู่หนองหลักเข้าสุงวด
งวดก่อน เลขติดนี่ยังบ่ค่อยรุดแต่ว่างวดก่อนรุด
ครับเลขบนนี่ของปู่หนองหลักนี่ มีติดหนึ่งกับสี่
วันนี้ปู่ 714
ก็มี 714โอ้พี่น้องตัวนี้สวยนะเพิ่นให้714นะ ของปู่หนองหลัก714อันนี้เฮาก็เบิ่งเอาพี่น้องเฮาเบิ่งเอา ก็เป็นตัวเลขสวยๆงามๆบ่เคยพลาดตัวเลขแนวทาง
เบิ่งเอา
เป็นแนวทางให้พี่น้องเฮาได้ส่อง
แต่ว่าหลุด
อ่ะพระอาจารย์เอาปากกาแดงให้โยม พระอาจารย์เอาตัวนี้ไป ถวายเด้อเจ้าค่ะ
แต่รู้สึกว่าตัวนี้ดังตรงกันหลายแล้วจัก
92มันสิเป็นจังไดติ มันก็สิออกอยู่อาจารย์
อันนี้โค้งสุดท้ายแล้วเนาะค่ะ โค้งสุดท้ายแล้วเนาะค่ะ
อืม
มันสุดท้ายแล้ว
ครับ
โค้งสุดท้าย
มันเป็นตัวไหน จะ
อืม
จุดธูปไว้นั่นก็มี
ได้ตัวใดอาจารย์
จุดธูป เขางวดไหนเขางวด037เนี่ย
อืม
ตัวเดียวเธอเดียว
อืม
วันนี้จุดได้ที่แรกได้620จุดมื้อนี้ได้ ไอ้321
ได้21
จุดในหอปู่
มันก็เป็นเลขสวยอยู่เด้อเลขลงต่ำปานนั้นติ
เลขติด 14เนาะ
งวดนี้ลงต่ำติ
คือ
1
แต่ว่าเลขบ่สูงเลยของอาจารย์
ว่าตามสูตร
แต่ว่ามีสูงมีสูงก็มีตัวเดียวเนาะ
714
มีสูง92 93
92 93นี่แหละนอกนั้นเป็นเลขต่ำหมด
ว่าไปตามสูตรเนี่ย
713
ครับเนาะเอาตามนั่นแหละเพราะว่าเป็นเลขสูตร
เป็นเลขสูตรเป็นเลขคำนวณ
ครับบ่แม่นเลขนิมิต
ไม่ใช่เลขไม่ได้เลขนิมิตเลขฝันไม่ใช่เลขนิมิตเลขฝัน
สูตรคำนวณเนาะ 296
ครับ
ถูกผิดก็ว่าไปตามสูตรนี่แหละ
ครับ
สูตรมาจังสี่
อ๋อครับเป็นสูตรมากสิ
ล่างติดล่าง
ครับ นี่แหละพี่น้องครับก็เบิ่งกันเอาแนวทาง
ในแนวทาง
ของสำนักปู่หนองหลัก
ติดล่าง 92เนาะค่ะ
มักกระจัดไป
สำนักปู่หนองหลัก
แต่ตัวนี้มันก็ตรงกับปูลมไส้อยู่ได้น่ะดูถ่าเหล็กลัก
92
ครับ
เก่าน่ะ
หลักเก่าปู่ลมไส้เพิ่นก็มาเก่าอยู่
จับคู่22 92
เลข ของเลขติดเพิ่นก็ได้ เป็นบ่ห่างกันนะครับเพราะว่าเลข ถ้าบ่คือกันเลยมันก็บ่ถือกันเลขออก ครับถ้าเลขตัวใดมันออกมันถือมันก็ต้องคือกันครับมันก็คือถูกสำนักที่ต้องมีเลขคล้ายคลึงกัน ออกมา สมมุติว่า
วง 22เนาะค่ะ
เลข 92ออกงวดนี้
เน้น 22
เด่น22
ก็สำนักใดมี92คือกันก็คือถือล่ะพี่น้อง ครับคืออันนี้เฮาให้เป็นแนวทางให้เป็นตัวแนม
ตัวแนม
เป็นตัวแนมแคปหน้าจอแล้วก็หาเบิ่งลอตเตอรี่ หวยรัฐบาล
แต่เห็นลอตเตอรี่มาเมื่อนั้นเห็นลอตเตอรี่มาเมื่อนั้น22จักผู้ใดหมดแล้ว
พี่น้องหาเบิ่งเด้อ อืม ครับก็นั่นแหละ
ว่าก็โยมอยู่เอ้า22คือจะหมดไว้แท้
ตัวล่างนี่22เนี่ยอาจารย์วงไว้22เด้อ
ชุดนี้มันชุดล่าง
โยมมักตัวนี้
สูตรล่างตัวล่างนี่ครับ22
โยมมักตัวนี้ นักแล้วนักไว้แล้วตัวนี้นะโยมนะ
22 ครับ2223
อืม
มี92 93 คือว่าง่ายว่าติดเก้ากับสอง
เออ ค่ะ
เอาตัวใดใส่พี่น้องอยากใส่ก็ได้บ่เป็นหยังทั้งปู่น้องหลักเพิ่นก็บ่ได้ว่า
หาตัว
เพิ่นบ่ได้ว่าครับหาตัวใส่ก็ได้
ใส่เอา หาตัวใส่
แต่ว่าเพิ่นจับคู่ไว้แล้วนี่
ตัวเด่นตัวรัก
สองก็คือ 22
ตัวรักคือ9กับ2จับคู่เอาเนาะค่ะ
วันนี้ก็ 92ตัวบน
เพราะว่า ว่าตามสูตรได้มาแค่นี้ผู้ใดมีตัวใส่ก็
กลับได้มาซำนี้
ลองดูเลือกล่างอันนี้ชุดล่างโดยเฉพาะ
เพิ่นก็เอา2กับ3ใส่เท่านั้น
อืม
9กับ2นี่เพิ่นก็เอา2กับ3ใส่ก็เป็น92 93 22 23เบิ่งง่ายๆพี่น้องแต่บนนี่ตัวเดียวฟันธงเลย714มักแท้เนาะตัวนี้
มักเนาะมักเนาะ714 นี่
เนาะ มัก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 ครับ
มักแท้ๆถึกใจเลยค่ะ
จังใดก็ ปู่เพิ่นก็ฟ้าวเนาะ
อ่า
<laughs> มันจะไปธุระ
ไป
เพิ่นสิไปเดี๋ยวก็สิว่าถ่ากัน
บวช ไปบวชนาค
ไปค่ะ
จังใดก็
ค่ะกราบนมัสการกราบลา
ครับราชการครับอาจารย์ครับสาธุสาธุสาธุ
โชคมัน
กราบขอบพระคุณแนวทางจาก
ครับ ปู่
โชคมัน
พระ
น้องหลัก
โชคมัน
อาจารย์ปู่หนองรักเนาะค่ะ
โชคมันโชคมันลำลำรวยรวย
ครับครับ
ค่ะ สาธุค่ะ
ไป
เพิ่นสิเสียเวลาขึ้น
เดี๋ยวสิซื้ออันสมุดมาฝากเด้อเจ้าค่ะ
มาให้สรุปนะ
อ่ะไปเอาไปลุงหน่อยเอาไปก่อนเลยไป
ไปส่องเบิ่งเลขในหอปูนะ เพื่อ
มาเด้อค่ะพี่น้อง ปู่หนองหลักเด้อค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้องเห็นตัวเลขบ่ บ่เห็นยายหน่อยสิอัน สิหามุมใหม่เนาะ เดี๋ยวหามุมใหม่เด้อพี่น้องมาแนมบ่เห็นตัวเลขเนาะ เดี๋ยวหามุมใหม่ สรุปตัวเลขของปู่หนองหลักโค้งสุดท้ายให้เด้อค่ะพี่น้อง เอาจังๆเจ๋งๆเลย เป็นเลขที่ถือใจยายหน่อยอยู่ค่ะ นี่เด้อค่ะพี่น้อง ได้มุมเหมาะๆแล้ว พี่น้องเห็นชัดบ่ เลข โค้งสุดท้ายของปู่หนองหลักเป็นสูตรคำนวณเด้อค่ะพี่น้อง บ่แม่นเลขฝัน เป็นเลขสูตรคำนวณสูตรคิดสูตรคำนวณ เพิ่นเน้นบน714ถึกใจยายหน่อยแห้งแท้เลขล่างก็ถึกใจยายหน่อยคัก พี่น้องมากบ่ ชอบกระจัดคัดกระพานเด้อเจ้าค่ะ ถ้าชอบก็ไปยิบไปจับหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลก่อนสิบ่มีเด้อค่ะ สรุปโค้งสุดท้าย ทำการบ้านไว้เด้อ FC แคปหน้าจอจดไว้ เดี๋ยวจะไปบอกเคล็ดลับวิธี ซื้ออย่างไรให้ถูกเด้อ ผู้ใดอยากรู้เนี่ยกด follow ยายหน่อยไว้เด้อ ยายหน่อยนี่สิไลฟ์สดอย่างเดียว สรุปโค้งสุดท้ายให้ สรุปโค้งสุดท้ายให้ ไปแนะเคล็ดลับวิธี ได้ 1,000 ผู้ติดตามเมื่อไหร่ยายน้อยสิ คำนวณสูตร ตัวเลข คิดเองคำนวณเองนักเลงพอและต่อไปสิใส่คำนี้ ตอนนี้ออกตัวหลายพันใดอาศัยเลขคนอื่นอยู่ ซึ่งเลขคนอื่นก็มีแต่เลขดังๆเลขเพิ่นเขาทั้งนั้นเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องชอบใจก็ไปจับไปหา ฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้ เลขล่างนี่เด้อเลขล่างนี่ สอบแห้งเด้อ23นี่ แต่เพิ่นวง22แต่ยายน้อยชอบ23ฟังเดาเด้อพี่น้องเด้อ เลขปู่หนองหลักนี่ถือใจยายน้อยแห้งคือ23แต่ปู่เพิ่นวง22เด้อเจ้าค่ะ พิจารณาเอาเด้อ FC ยายน้อย FC ยายน้อยโปรดใช้สติ ตั้งสติทุกครั้งนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อนำเสนอเท่านั้น โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชม และต้องมีสติทุกครั้ง ก่อนจะตัดสินใจซื้อเลขตัวใด ต้องมั่นใจว่าเป็นเลขในใจเลขที่เจ้าของชอบนำบอ อย่าซื้อตาม10สำนัก 10สำนัก โอ้แม่นางลอยหางนี่กับบ่ไหวเด้อค่ะมันหมดเงิน ให้มีตัวเน้นตัวที่ชอบ ตัวที่ชอบเราซื้อหนักๆเน้นๆเลยถูกก็ถูกไม่ถูกเราก็ไม่เสียเยอะ เด้อค่ะพี่น้อง เอาไว้พิจารณาเด้อค่ะพี่น้อง สุดท้ายนี่ยายน้อยก็สิขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อเจ้าค่ะ อันนี้คือวัดปู่หนองหลัก เพิ่นก็สิมีหอเทพหอเทวดาของเพิ่นคือกันเด้อค่ะพี่น้อง นี่คือหอเทพหอเทวดาเพิ่นเนาะค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือของเพิ่นอยู่หม่องนี้ หม่องโชคหม่องหมานเด้อค่ะพี่น้องเพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปธุระแล้วล่ะเพิ่นฟ้าว แต่เพิ่นก็เมตตาเขียนตัวเลขให้เด้อค่ะ เป็นบุญเนาะค่ะสรุปโค้งสุดท้ายปู่หนองหลัก ถ้าผู้ใดเคยได้ยินชื่อเพิ่นกิตติศัพท์เพิ่น ก็สิรู้อยู่เนาะค่ะว่าตัวเลขเพิ่นเข้าดีอยู่ สุดท้ายนี่ยายน้อยก็สิขอลาจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อเจ้าค่ะพี่น้อง ชอบก็จัดขัดก็เลื่อนผ่านเด้อค่ะ ชมวัดเพิ่นน้ำแน่จักหน่อยก่อนสิจบคลิปเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนสิจบคลิป ชมวัดเพิ่นน้ำแน่จักหน่อยเนาะบรรยากาศรอบๆวัดเพิ่นก็กำลังพัฒนาเด้อจ้ะค่ะ วัดเพิ่นก็กำลังพัฒนา ขาดปัจจัยที่มาสร้างอีกเยอะอยู่ สุดท้ายก็ขอให้พี่น้องโชคดี มีโชคมีหมานกับตัวเลขของเพิ่นทางวัดเพิ่นเนาะค่ะ เดี๋ยวยายน้อยสิไปสรุปโค้งสุดท้ายให้อีกอยู่เด้อ งวดที่แล้วยายน้อยบ่ได้สรุป แต่งวดนี้สิสรุปให้เด้อพี่น้องเด้อ สิสรุปให้ติดตามยายน้อยไว้ สิสรุปให้สิแนะเคล็ดลับวิธีซื้อ อย่างไรให้ถูกเด้อค่ะ วิธีซื้ออย่างไรให้ถูก สุดท้ายก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมยายน้อยพารวย ลักกี้พารวย ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์กดแชร์ให้ยายน้อยเด้อค่ะ ติดตามเบิ่งยายน้อยนำเด้อกดไลค์กดแชร์ให้แน่ สวัสดีค่ะ